สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ อ้ำก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเที่ยวดูชมนะคะ ที่ไหนเอ่ยนะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะคะที่น่าสนใจนะคะสำหรับวันหยุดพักผ่อนนะคะ วันนี้พามาชมนะคะ สถานที่ท่องเที่ยวนะคะในกรุงเทพนะคะ ห้างสรรพสินค้านะคะ เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ที่นี่นะคะก็สถานที่กว้างขวางนะคะ แล้วก็มีการ จัดแต่งนะคะ น้ำตกนะคะ หน้าห้างมีน้ำตกจำลองนะคะ บรรยากาศดีมากๆนะคะ ก็รู้สึกว่าร่มเย็นนะคะ ก็มี น้ำตกนะคะ มี สายน้ำเย็นๆนะคะ ให้เราได้ดูชมนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งบรรยากาศนะคะ ที่สบายๆนะคะ เพราะว่าอากาศ ช่วงนี้ของเมืองไทยนะคะ ก็จะไม่ค่อยร้อนมากนะคะ ปกติแล้วก็จะเป็นอากาศที่ค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวนะคะ เราก็มาดูชมนะคะ น้ำตกจำลองนะคะ สวยๆ แล้วก็เย็นสบายๆนะคะ แล้วก็ มีอาหารนะคะ จำหน่ายนะคะที่หน้าห้างนะคะ สรรพสินค้าด้วยนะคะ มีน้ำปั่นผลไม้นะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ แล้วก็มี ของกินนะคะ ซูชิเสียบไม้ก็มีนะคะ ของกินมากมายนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ ยำทะเลนะคะ จัดแต่งนะคะ ทุกเมนูนะคะ ก็น่าทานมากๆเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ชอบนะคะ เมนูยำๆนะคะ จัดเรียงอาหารนะคะ เรียงรายนะคะ กุ้งเผานะคะ ปลาหมึกย่างก็มีนะคะ ชอบแบบไหนนะคะ ก็น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ รสแซ่บๆนะคะ ก็เป็นรสชาติของคนไทยเรานะคะ ที่นี่นะคะ เป็นร้านค้านะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ถ้ามีเวลานะคะก็ลองอามาเที่ยวชมดูนะคะ แล้วก็มีโต๊ะให้เรานั่งทานด้วยนะคะ เราก็เลือกซื้อนะคะแต่ละร้านแล้ว แล้วก็ ทางห้างก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้ไว้นะคะ มีร้านชานมไข่มุกด้วยนะคะ ชอบเพื่อนๆชอบอาทานแบบไหนก็ลองดูชมก่อนนะคะ แล้วก็ เลือกซื้อนะคะ แล้วก็มานั่งทานนะคะ ภาพบรรยากาศโดยรวมๆนะคะนำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะได้ดูชมนะคะ มีผู้คนนะคะมาพักผ่อนนะคะเป็นจำนวนมากนะคะ ก็จะทยอยกันมานะคะ เดินเล่นเดินพักผ่อนนะคะ อีกหนึ่งสถานที่นะคะ ขอบพระคุณนะคะที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปสั้นๆนี้นะคะ อยากบอกว่ารักๆทุกท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ